คือเราอยาก bring local to global บ้าง ก่อนหน้านี้เราใช้คำว่า Hokkaido Cheese Toast เพราะว่าเราใช้ชีสเขาแต่เราเป็นคนไทยแท้ๆที่ create แบรนด์นี้แท้ๆ เพราะฉะนั้นอ่ะเราไม่อยากให้ความรู้สึกนั้นอ่ะมันติดอยู่คาใจ เราก็เลยต้องการลบคำสาปนั้นออกไป พายลูกตาลเราใจของเขาอะค่ะ เราสามารถ bring local อะไรมาใช้ได้บ้าง ปทุมธานีก่อนหน้านี้มันมีต้นตาลเยอะมาก อีกอย่างหนึ่งเราก็มีต้นตาลอยู่หน้าบ้าน
เราก็อยากอนุรักษ์ของปทุมธานีไว้
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเนยและก็รายการ Sauce Cafe ค่ะ วันนี้เราพากันมาถึงปทุมธานีค่ะ วันนี้เราออกจากตัวเมืองมานิดนึง เพราะว่าเราอยากพาทุกคนเนี่ยมาร้านคาเฟ่ที่เรียกได้ว่ามีจุดเด่นก็คือขนมปัง ซึ่งดีกรีของเจ้าของร้านเป็นเจ้าของร้านขนมปังที่มีชื่อเสียง ก็คือบอกไปทุกคนต้องแบบรู้แน่เลยหรือว่าแบบเออถ้าไม่รู้ก็คุ้นๆหูอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันจะเป็นร้านอะไรขายขนมปังแบบไหน ชื่อร้านอะไรเราต้องไปคุยกับเจ้าของร้านกันค่ะ เข้ามาก็คือกลิ่นเบเกอรี่ชัดมากนะคะกลิ่นขนมปังหอมเหมือนจากแบบเตาอุ่นๆ สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ชื่อพี่อ้อนะคะ
ค่ะ พี่แจ้ค่ะ
ก่อนจะมาเปิดร้าน Breadtory นี้ทำธุรกิจหรือว่าขนมปังชื่อร้านว่าอะไรคะ
เป็นเจ้าของร้านเซชิสึฮอกไกโดชีสโทสค่ะ ก่อนหน้านี้เราทำแบรนด์ที่อยู่ในห้าง แล้วเราโดนผลกระทบจากโควิด เป็นระยะเวลา สอง ปีที่เราต้องจ่ายค่าเช่า แล้วก็ก่อนหน้านั้นเราโฟกัสในเรื่องของต่างประเทศ แต่พอโควิดมาปุ๊บ เราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเราก็บินไม่ได้ ธุรกิจที่อยู่ในต่างประเทศเราจากที่เราเคยมี สิบสี่ ประเทศ ก็ค่อยทยอยปิดไป ตอนนี้เหลือ แปด ประเทศ
จริงๆจุดเริ่มต้นของ Breadtory นะคะก็คือพี่ชอบทำขนมปังชอบทานขนมปัง
เป็นคนที่ไม่ทานข้าวเช้าอะค่ะ ทานขนมปังเป็นอย่างแรกตอนตื่นนอน ทุกวันนี้ทำขนมปังก็ยังทานอยู่
เราอยากใช้วัตถุดิบที่ดีอยากได้ texture ที่เราชอบหรือบางอย่างที่เราอยากจะสื่อสารออกไป
เราก็เลยมองว่า Product จากตัวแป้งขนมปังเรา apply เป็นอะไรได้บ้าง
เดี๋ยววันนี้หนูขออนุญาตเข้าครัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ครัวบ้านหนูเอง <laughs> อันนี้เราจะทำอะไรกันคะพี่ออ
ทำแป้งพายพายลูกตาลค่ะ
สำหรับพี่ออแป้งพายที่ดีมันต้องเป็นยังไงอะ
กรอบหอมใส่ไส้ลงไปแล้วมันก็จะกรอบนอกนุ่มในค่ะถ้าสมมติว่าคนเราต้องกินข้าวแล้วก็กินน้ำทุกวันในการดำรงชีวิตขนมปังของอ้อเหมือนการกินน้ำอะค่ะอ้อก็ต้องการมีชีวิตอยู่เพื่อแบบว่าเออฉันอยากทำขนมปังให้ตัวฉันเองทานแล้วก็อยากให้ลูกค้าหรือเป็นครอบครัวทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ออกำลังทำอะไรอยู่คะ
เดี๋ยวกำลังจะตัดแบ่งโดอะค่ะเดี๋ยวพี่ก็จะพักทิ้งไว้อุณหภูมิห้องสักครู่หนึ่งแล้วก็ค่อยแรปเก็บเข้าตู้เย็นค่ะ
process ต่อไปหลังจากที่เราพักน้องเขาไว้แล้วเราต้องยังไงต่อคะ
เราก็เก็บแป้งเข้าตู้เย็นค่ะแช่ข้ามคืนค่ะแล้วก็เอามารีดแป้งค่ะแล้วก็ตัดน้องออกมาให้เป็นแบบนี้ค่ะ
ออกมา
ใช่
อันนี้หลังจากที่เราตัดแล้ว
ใช่แล้วก็
หลังจากที่เราแช่เขาไว้หนึ่งคืนแล้ว
หลังจากนั้นก็จะเอาน้องมารีดใส่ไส้ค่ะ
คือเราอยาก bring local to global บ้าง ก่อนหน้านี้เราใช้คำว่า Hokkaido Cheese Toast เพราะว่าเราใช้ชีสเขาแต่เราเป็นคนไทยแท้ๆที่ create แบรนด์นี้แท้ๆ เพราะฉะนั้นอ่ะเราไม่อยากให้ความรู้สึกนั้นอ่ะมันติดอยู่คาใจเราก็เลยต้องการลบคำสาปนั้นออกไปพายลูกตาลเราใจของเขาอะค่ะเราสามารถ bring local อะไรมาใช้ได้บ้างปทุมธานีก่อนหน้านี้มันมีต้นตาลเยอะมาก อีกอย่างหนึ่งเราก็มีต้นตาลอยู่หน้าบ้าน
เราก็อยากอนุรักษ์ของปทุมธานีไว้อันนี้เป็นตาลลอนตาลปทุมทานได้นะคะ
ตรงนี้เหรอคะ จริงๆแล้วบ้านยายหนูก็อยู่ปทุมธานี แต่คือหนูไม่รู้มาก่อนว่ามีลูกตาลปลูกกันด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปชิมลูกตาลสดๆครั้งแรก เอาเลยนะ อืม จริงๆภาพใน
ก็ไม่ได้หวานนะ
ใช่ค่ะ ภาพในหัวหนูคือแบบว่า หรือมันจะหวานแบบหวานอารมณ์แบบหวานหวานอะไรเงี้ย แต่ว่าพอกินเข้าไปแล้วจริงๆแล้วมันมันทานง่ายกว่าที่คิดนะคะ ที่บอกว่าไม่ไม่ได้หวานมาก มันมันเป็นข้อดีนะคะทุกคน คือมันสามารถทานได้เรื่อยๆ แล้วก็มันรู้สึกว่าสดชื่นนะคะ และที่สำคัญคือมันมีความหอมของลูกตาลอยู่นะคะ กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ อันนี้เป็นไส้ลูกตาลใช่ไหมคะ
ใช่พี่กวนเสร็จแล้วค่ะ
ทำไมสีมันถึงเป็นอย่างนี้อะคะไม่เป็นสีขาวใส
เป็นคัสตาร์ดลูกตาลค่ะ
อ๋อ เป็นคัสตาร์ด
ใช่ เราพูดกันตั้งแต่ก่อนออกแบบแล้วค่ะว่าเออวันหนึ่งถ้าเราได้ตื่นขึ้นมาแล้วมีขนมปังทานกับกาแฟก็คงจะดีเนาะที่แบบเป็นของของเราเอง
จริงๆแล้วคอนเซปต์ของร้านที่เรา plan เอาไว้ตั้งแต่แรกคือ nearly round nearly brown
เราสองคนเป็นเหมือนวงกลมที่ไม่กลมเราเป็นวงกลมที่ไม่ perfect เรารู้แหละว่าเราไม่ perfect ทุกด้านเพราะฉะนั้นเราก็ยินดีที่จะพร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาวันหนึ่งเราอาจจะก็ยังเป็นวงกลมที่ไม่กลมอยู่แต่ก็อยากเป็นวงกลมที่สวยงามค่ะ
อุ้ยทุกคน น้องมาแล้ว อันนี้คือพี่อ้อกำลังทำอะไรคะ
อ่ากำลังจะกรีดหน้าพายพายลูกตาลค่ะ
การกรีดหน้าพายลูกตาลนี่มันมีส่วนช่วยในเรื่องของการอบหรือว่าความสวยงามในการเสิร์ฟอะคะ
อืมมันน่าจะเป็นเรื่องของการสวยงาม
อ๋อ อย่างนี้ต้องทำแบบนี้ทุกชิ้นเลยไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะก็คือจะกรีดแบบนี้ทุกชิ้นเลยค่ะ
โอ้โห
มันต้องมีลายไหมพี่ว่าต้องเป็นลายยังไง
พอดีพี่ทำเป็นลายเหมือนใบไม้อะค่ะ
อ๋อค่ะ เหมือนแบบต้นอย่างเงี้ยเหรอคะต้นตาล
ค่ะใช่ เออ ใช่ค่ะคือ
น้องเนยอยากลองไหมคะ เฮ้ย จะพังไหมเนี่ย ทำไม SauceCafe ชอบทำอะไรให้ไม่บอกหนูล่วงหน้า ความรู้สึกนะ คือไม่คิดว่าจะได้มาทำอะไรแบบนี้
ไหนไหนผ่านอะไรมาแล้วบ้างเล่าให้กล้องฟังดิ
ผ่านการทำเครป แตกด้วย ผ่านการทำลาเต้อาร์ต โอ้โหยาก
วาดเป็นใบไม้ก่อนนะคะน้องเนยเคยวาดใบไม้ไหมวาด
เคยค่ะ
เบานะคะ
โอ้ย
ปวดปวดหน่อย
เดี๋ยวชิ้นนี้
หนูกั้นหายใจอยู่ค่ะ
เดี๋ยวชิ้นนี้พี่จะให้น้องเนยทาน
อุ้ย อ่ะหนูจะลองกรีดบางๆ เฮ้ยเริ่มเริ่มได้แล้วนี่
นี่ค่ะที่ฝึกให้เราใจเย็นแล้วก็อดทน
จริงค่ะ เดี๋ยวเข้าเตาอบก็ดูไม่ออกเนาะว่าเป็นของหนูอะ
ขนมปังที่แบบว่าเราทำในทุกๆวันอะมันให้อะไรกับเราบ้าง
นอกจากมันจะทำให้เราแบบว่าได้กินแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เราชอบเขาก็สอนเราเหมือนกันว่าแบบเออแค่แบบเผลอไปทำอย่างอื่นแค่หันกลับมาเขาอาจจะ overproof ก็ได้หรือว่าเฮ้ยรีบรีบรีบอยากจะทำให้มันแบบว่าเสร็จไปอย่างเงี้ยมันก็แข่งไม่ได้อืมคือทุกๆอย่าง
มันสอนให้เราอดทนค่ะทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นโควิดไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเจออะไรหลังจากนี้มันจะทำให้เราอดทนได้มากขึ้นเพราะว่าเราผ่านช่วงเวลาที่แบบทำให้เราต้องลุกขึ้นสู้เพื่ออะไรบางอย่างมาแล้วมันทำให้เรามีความอดทนแล้วก็ฝึกจิตใจเราให้แข็งแกร่งมากขึ้น
น้องพายลูกตาลหลังจากออกมาจากเตาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะสังเกตเห็นว่าข้างในเนี่ยมีไส้อยู่ด้วยและทำไมถึงต้องบีบไส้อีกรอบคะ
ค่ะ ไส้แรกก็เราก็จะใส่ตาลเป็นชิ้นๆให้ลูกค้าได้เคี้ยว
อ๋อ
แล้วส่วนไส้ที่สองเราจะทำเป็นตัวคัสตาร์ดลูกตาลค่ะเราเพื่อให้แบบมันมีมิติในการทานค่ะ
มากขึ้น
นะคะ
ถ้าสมมติร้านเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาจริงๆอะเราเราจะรู้สึกยังไง
รู้สึกติดค้างในใจว่าแบบเออเรา เราทำไมถึงไม่ทำมันถ้าย้อนกลับไปเราจะเสียดายว่าตอนที่เรายังยังมีเรี่ยวแรงที่จะทำเขาได้อย่างเงี้ยทำไมเราถึงไม่ทำ
เรื่องนี้เราก็เสนอกันว่าอะไรที่แบบเป็นความฝันของเราทั้งคู่แล้วก็นั่ง list กันแล้วก็อะไรที่แบบถ้าไม่ได้ทำในชีวิตเนี่ยเราจะรู้สึกเสียดายก็มีร้านนี้ค่ะแล้วพอร้านนี้ถูกสร้างมาในยุคที่เป็นโควิดด้วยเหมือนเราเอาทั้งหมดที่เรามีค่ะทุ่มกับมันเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องรักแล้วก็ฟูมฟักให้น้องเป็นแบบว่าเป็นลูกคนโปรดของเรา ขนมปังหนึ่งก้อนเหรอ
เหมือนลูกหนึ่งคน
เหมือนลูกหนึ่งคนเพราะว่า เราก็ต้องเลี้ยงดูเขาตั้งแต่เขาเล็กๆกว่าจะโตขึ้นมาพองขึ้นมาจนเติบใหญ่กว่าจะออกไปสู่โลกกว้างก็คือหน้าตู้ <laughs> จนถึงแบบว่าการทานของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ อันนี้คืออะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้เป็นบียอสค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็พายลูกตาลค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมสิ่งที่เราคุ้นเคยกันมากที่สุดก็คือพายลูกตาลกันก่อนนะคะ เอาเลยนะ หั่นมาอย่างแรกเลยก็คือความกรอบร่วนของแป้ง ตามฉบับแป้งที่ดีของความเป็นพายนะคะ อยากให้ดูไส้ก่อนนะ เนี่ยคือคัสตาร์ดลูกตาลที่เราได้ ใส่ไส้ไปเมื่อกี้นะคะ ขอชิมแต่ไส้ก่อนนะ ทำไมหนูได้กินสุดท้ายเลยอะมันอร่อยอะ ขออีกคำนะคะ ต้องใช้คำว่าละมุนอะสิ่งแรกกินเข้าไปแน่ๆเลยเราได้กลิ่นของลูกตาล โอเคค่ะ พร้อมแป้งเนาะ อร่อยอ่ะ นอกจากไส้คัสตาร์ดลูกตาลที่มันจะละมุนแล้ว มีความหวานนิดมันหน่อย มันจะแบบหวานผสมความมันของกะทิอ่ะ อืม ความหอมของลูกตาลก็ชัด แล้วก็มี texture เนื้อเป็นชิ้นๆของลูกตาลด้วย บวกกับแป้งพายที่มันแบบกรอบร่วนอ่ะ อืม มันไม่ไหวอ่ะ มันอร่อยมากอ่ะ ทุกคนดูไส้นะคะ โอ้โห ได้ยินเสียงปะ อร่อยอ่ะ
ไปต่อไปต่อไปบ้างไปต่อ
อืม ลึกๆแล้วอ่ะ ยิ่งกินยิ่งอร่อย ยิ่งกินยิ่งใกล้หมดอ่ะ ยิ่งมีลูกตาลอ่ะ จริงปะโหมันเจ็ดสิบบาทอ่ะทุกคน
นี่อร่อยหรือโกรธ
อร่อยจนอยากต่อยคนข้างๆอ่ะ เคยเป็นปะ ร้าน Breadtory เนี่ยก็คืออยู่ปทุมธานีเนาะ ถ้าถามว่ามันคุ้มค่าแก่การแบบฝ่ารถติดในเมืองหลวงมาไหม สำหรับหนูหนูคิดว่าคุ้มค่านะคะ เพราะว่าการเดินทางมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ยากเย็นแล้วก็ซับซ้อนอะไร ขึ้นทางด่วนมา
ลงทางด่วน
ลงทางด่วนปุ๊บ อ้าวถึงแล้ว ถึงแบบยังไม่ทันหลับก็ถึงแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญก็คือทั้งขนมแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยมันอร่อยราคาสมเหตุสมผลราคาคุ้มค่าสามารถจับต้องได้ ก็เหมาะกับการขับรถมาทานของอร่อยๆ ไม่ใช่แค่พายลูกตาล แต่ว่ามากินพายลูกตาลแล้วก็อย่าลืมที่จะสั่งเมนูอื่นๆด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วก็ขอฝากร้าน Breadtory นะคะ แล้วก็ขอฝากตัวหนูนะคะ แล้วก็ขอฝากรายการ Sauce Cafe ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอกินเถอะ ขอกินสักทีเถอะ
ท่วมท่วม
โอ้โห